นะโมตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโม ตัส สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัส สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะ
พุทธังชีวิ
ตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิธัมมังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิสังฆังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉา มิ
สัมพุทเท
อัตเวสัญจตวาทสัญจะสหัสสเกปัญจสัตสหัสสานินามามิสิรสาอหังเตสังธัมมันจะสังฆันจะอาทะเรนะนามามิหังนมการานุภาเวนะหันตวาสัพเพอุปัตถเวอเน กาอันตรายาปิวินาศสันตุอเสสโตสัมพุทเทปัญจปัญญาสัญจะจตุวิสติสหัสสเกทัสสตสหัสสานินามามิสิรสา หังเตสังธัมมันจะสังขันจะอาทะเรนะนามามิหังนมการานุภาเวนันตวาสัพเพอุปัตตเวอเนกาอันตรายาปิวินาศสันตุอเสสโตสัมพุทเทนะวุตตรสเตอัฏฐจัตตาริสสหัสสเกวิสติสตสหัสสานินามามิสิรสา หังเตสังธัมมันจะสังขันจะอาทะเรนะนามามิหังนมการานุภาเวนันตวาสัพเพอุปัตตเวอเนกาอันตรายาปิวินาศสันตุอเสสโต
นะโม
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนะโมอุตตมธัมมัสสะสวากขาตัสเสวเตนิทนโมมหาสังฆาสาปิวิสุทธสีลทิติโนนะโมโอมาตยารัตตาสรัตนาตยาสสาธุกังนะโมโอมกาติตาสตาสวัตถุตยาสปินะโมการัมปภาเวนะวิคาชันตุปัตถวานโมการานุภาเวนะสุวัติโหตุสัมปทานโมการัสเตเชนวิธิมิโหนิเตชวา
อเสวนา
จะปาลานังปันติกานันจะเสวนาปุชาจะปุชนียานังเอตัมมังคลมุตตมังปฏิรูปเทสวาโสจะบุเปจะกตปุญญาตาหัตถสัมมาปณิทิจะเอตัมมังคลมุตตมังภาหุสัจจันจะสิปัญจวินโย จะสุสิกขิโตสุภาสิตาจยาวาจาเอตัมมังคลมุตตมังมาตาปิตุปัฏฐานังปุตตทาราสสังฆโหอนาคุราจกัมมันตาเอตัมมังคลมุตตมังทานันจะธรรมจริยาจยาตกานันจะสังฆโหอนวัชชานิกัมมานิเอตัมมังคลมุตตมังอารติวิรติปาปามาชปานาจะสัญญโมอัปปมาโทจะธัมเมสุเอตัมมังคลมุตตมังคารโวจะนิวาโตจะสันตุติจักตัญญุตากาเลนะธัมมัสสวนังเอตัมมังคลมุตตมังขันติจะโสวจัสสตาสมนานันจะทัสสนังกาเลนะธัมมัสสากัจจาเอตัมมังคลมุตตมังตโปรจะพรหมจริยันจะอริยสัจจานทัสสนังนิพพานสัจจิกิริยาจะเอตัมมังคลมุตตมังอุทาสโรกธรรมเมหิจิตตังยาสนกรรมปฏิอโศกังวิรชังเขมังเอตัมมังคลมุตตมังเอตาทิสานิกัตตวานาสัพพันธมปราชิตาสัพพันธโสติงคาชันติตันเตสังมังคลมุตตมันติ
ยังกินชีวิต
ตังอิทวาหุรังวาสักเกสุวายังรัตนังปณิตังนโนสมังอาติตถาคเตนะอิธัมปิพุทเทรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขยังวิราคังอมตังปณิตังยถาชคาสักยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมาธิกินจิอิธัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุยัมพุทธเสโต ปริวันนเยสุจิงสมาธิมานันตริกัญญมาหุสมาธินาเตนะสมนวิชติธรรมปิธรรมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยปุคลาอาสสตังปสัทธาจัตตาริเอตานิยุคานิโหติเตทากินายาสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินานิมหาพลานิธรรมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยสุปโยตามนัสสาทาเพนะนิกามิโนโคตมสาสนามิเตปฏิปัตตาอมตังวิไคหรัตถามุทาเนปุติงพุญจมานาอิธรรมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขีนังปุรานังนวังนันทิสัมภวังวิราตจิตตายติเกภวัสมิงเตขีนปิชาอวิรุณอิชันธานิปันติทีรายทายัมปฏิโปอิธรรมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโห ตุ
กรณียมัต
ตกุสเลนยันตังสันตังปะทังอภิสเมจะสักโกอุโชจะสุโชจะสุวโจจะสมุทุอนติมานิสันตุสโกจะสุภโลจะอาปกิจโจจะสัลละหุกโวติสันตินทริโยจะนิปโกจะอาปคาโภกุเลสุอนันุคิโตนะจะกุทังสมาจเรกินจิเยนวินโยปะเรอุปวัเทยยุงสุขิโนวาเขมิโนโหตุสัพเพสัตตาภวันตุสุขิตตาเยเกจิปานภูตาทิตสาวาทาวราวาอนวเสสาทีคาวาเยมหันตาวามัชชิมารัสกาอนุกทุราทิทาวาเยจะอธิทาเยจะทุเร วสันติอวิทูเรภูตาวาสัมภเวสีวาสัพเพสัตตาภวันตุสุขิตตานะปโรปรังนิโกเพทนาติมันเยทกะทจินังกินจิพยาโรสนาปฏิขสัญญานัญญมัญญาสทุขมิเชยมาตายถานิยังปุตตังอายุสาเอกปุตธมนุรักเกเอวัมปิสัพพภูเตสุมาณสัมภาวเยอปริมาณังเมตัญจะสัพพโลกัสสมิงมานะสัมภาวเยอปริมาณังอุทังอโทจติริยันจะสัมภาทังอเวรังอสปัตตังติทันจรังนิสินโนวาสยาโนวายาวตาสวิคตมิโตเอตังสติงอจิเทยพรัมมเมตังวิหารังอิตมาอุทิทินจะอนุปคัมมสีรวาทัสเนนะสัมปันโนกาเมสุวิเนยเคทังนหิชาตุขัปปเสยยังปุนเรติติ
วิรูปักเข
หิเมเมตังเมตังเอราปเทหิเมจัปยาปุเตหิเมเมตังเมตังกันหาโคตมะเกหิจาอปาตะเกหิเมเมตังเมตังทิปาตะเกหิเมจตุปะเทหิเมเมตังเมตังพาหุปะเทหิเมมามังอปาทะโกหิงสิมามังหิงสิทิปาทะโกมามังจตุปะโทหิงสิมามังหิงสิพาหุปะโทสัพเพสัตตาสัพเพปานาสัพเพภูตาจะเกวลาสัพเพภัทรานิปัสสันตุมากินจิปาปมาคมาอัปปมาโนพุทโธอัปปมาโนธัมโมอัปปมาโนสังโฆปมาณวันตานิสิริงสปานิอหิวิชิกาสตปฏิอุณนานาภิสรภูโมสิกากตาเมรักขากตาเมปริตตาปฏิกมันตุภูตานิโสหังนะโมภะคะวะโตนะโมสัตตานังสัมมาสัมพุทธานัง
เท จยัน
จักขุมาเอกราชาหริสวรรโนปทวิปภาโสตังตังนามัสสามิหริสวรรณังปทวิปภาสังตยัญจกุตาวิหเรมุทิวสังเยพรหมนาเวทกุสัพพธรรมเมเตเมนะโมเตจะมังปาลยันตุนะมาตุพุทธานังนะมาตุโพธิยานโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาอิมังโสปริตังกัตถวาโมโรจรติเอสนาอเปตยัญจักขุมาเอกราชาหริสวรรโนปทวิปภาโสตังตังนามัสสามิหริสวรรณังปทวิปภาสังตยัญจกุตาวิหเรมุรติงเยพรหมนาเวทกุสัพพธรรมเมเตเมนะโมเตจะมังปาลยันตุนะมันตุพุทธานังนะมันตุโพธิยานโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาอิมังโสปริตังกัตถวาโมโรวาสมกาปยิติ
ยันทุนนิมิต
ตังอวมังคลัญจโยจามนาโปสกุณาสสัทโทปาปะกะโหตุสุปินังอากันตังพุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุยันทุนิมิตังอวมังคลัญจโยจามนาโปสกุณาสสัทโทปาปะกะโหตุสุปินังอากันตังธัมมานุภาเวนะวินาสเมนตุยันตุนิมิตังอวมังคลัญจโยจามนาโปสกุณาสสัทโทปาปะกะโหตุสุปินังอากันตังสังฆานุภาเวนะวินาสเมนตุ
อัตถิโลเก
ศีลกุโนสัจจังโสจยนุทยาเตนะสัจเจนะกาหามิสัจจกิริยามนุตตรังอาวัชิตวาธรรมพลังสริตวาภุปเกชิเนสัจจพลมวัสสายสัจจกิริยามกาสหังสันติปัคขาอปันตนาสันติปาทาอวัญจนามาตาปิตาจนิขันตาชาตเวทปฏิกรรมสหัสสัจเจกเตไมหังมหาปัจจริโตสิขีวัชเชสิโสรสกริสามิอุตกังปัตตวายถาสิขีสัจเจนะเมสโม นาติเอสามิสัจจปารมีติ
วิปัสสิส
สนมาตุจากุมันตาสสิริมโตสิกิสปินามาตุสัพพภูตานุกัมปิโนเวสพุสนามาตุนหาตกาสตปัสสิโนนามาตุกกุสันทาสมารเสนาปมันทิโนโกนาคมนาสนามาตุพรหมนาสวุสีมโตกาสปัสสนามาตุวิปมุตตาสสะปฏิอังคีรสัสนามาตุสักยปุตตาสสิริมโตโยอิมังธัมมมเทเสสิสัพพทุกขาปนุทนังเยจาปินิพุทาโลเกยถาภูตังวิปัสสิสุงเตชนะอภิสุนามหันตาวิตสารธาหิตังเทวมนุสสานังยังนามัสสันติโคตมังวิชาจารณสัมปันนังมหันตังวิตสารทังวิชาจารณสัมปันนังพุทธังวันทามโคตมันติ
นัตถิเม
สรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเตชยมังคลังนาทิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเตชยมังคลังนาทิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเตชยมังคลังยังกินจิรัตนังโลเกวิจติวิวิทังพุทุรัตนังพุทธสมังนาทิตาสมาโสติภวันตุเตยังกินจิรัตนังโลเกวิจติวิวิทังพุทุรัตนังธัมมสมังนาทิตาสมาโสติภวันตุเตยังกินจิรัตนังโลเกวิจติวิวิทังพุทุรัตนังสังฆสมังนาทิตาสมาโสติภวันตุเต
โพชฌังโค
สติสังขาโตธัมมานังวิจโยตถาวิริยังปีติปัสสัทธิโพชังคาจตถาปเรสมาทุเปกโพชังคาสัตเตเตสัพพทัสสินามุนินาสัมมทังขาตาภาวิตาภหุลิกตาสังวัตตันติอภิญญายนิพพานายจะโพธิยาเอเต นะสัจวัชเชนะโสติเตโหตุสัพพทาเอกัสมิงสมเยนาโถโมคัลลานันจะกัสสปังคิลาเนทุกิเตทิสวาโพชังเคสัสเทสยิเตจะตังอภินันทิตวาโรคาโมจิงสุตังคะเนเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเตโหตุสัพพทาเอกทาธรรมราชาปิเครัญเยนาปิปิริโตจุนทันเทเรนะตันเยวปนาเปตวานาสาธรังสัมโมทิตวาจะอาพาธาตัมหาวุฒาสิธานาโสเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเตโหตุสัพพทาปหินาเตจะอาพาธาตินันนัมปิมเหสินังมาคาหตกิเลสาวปัตตานุปัตติธรรมตังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเตโหตุสัพพทา
สักกัตตวา
พุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวรังหิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสตินานาสันตุปัตถวาสัพเพทุกขาวุปสเมนตุเตสักกันตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตตมังวรังปริลาหูปสมนังธรรมเตเชนะโสตินานาสันตุปัตถวาสัพเพพยาวุปสเมนตุเตสักกัตตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตตมังวรังอาหุนายยังปาหุนายยังสังฆเตเชนะโสตินานาสันตุปัตถวาสัพเพโรคาวุปสเมนตุเต
อิติปิโสภ
ภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยติทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสติ
ทุกขปัตตา
จนิทุกขาพยาปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสกาโหตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมปทังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังททันตุสัทธายสีรังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหตุคัจฉันตุเทวตาคตา
สัพเพพุทธา
ภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนรักขังพันธามิสัพพโส
ภวตุสัพ
ปมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทธาโสติ ภวันตุเต